สวัสดีค่ะ มาดามแองเจิ้ลผู้หญิงศิวิไลจากสวิตเซอร์แลนด์นะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง แห่งการดูดวงนะครับ Angela กะTarot นะคะ แล้วก็ช่อง YouTube Angela กะTarot 3855 นะคะ ช่องนี้จะเป็นการดูดวงโดยใช้จิตสัมผัสจิตวิญญาณ Intuition แล้วก็นำกฎแรงดึงดูดมาปรับใช้นะคะ วันนี้นะคะจะเป็น ดวงของคนที่เกิดในวันเสาร์ ในเดือนพฤศจิกายน 2564 นะคะเป็นดวงความรักนะคะ ดวงโดยรวมค่ะ ดวงความรักของ คนโสดนะคะ คนเป็นแฟนกัน คนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน หรือว่าคนมีคู่แต่งงานแล้วนะคะ เป็นพลังงาน energy ของคน ดังที่บอกมานะคะ แต่อย่าลืมว่าเป็นดวงโดยรวมนะคะ ไม่ได้เอาดวงของใครมา ดูนะคะ มาดามแองเจิลนะคะอ่ะพร้อมแล้วนะคะ ถ้าใครเข้ามาแล้วนะคะ มาดามขอ รบกวนให้กด Subscribe นะคะ เพื่อเป็นค่าครูให้นะคะ มาดามจะได้มาทำคลิปดีๆแบบนี้ออกมาให้รับชมรับฟังกันนะคะ อย่าลืมว่าใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ เป็นภาพโดยรวมค่ะไม่ใช่ดวงของท่านใดท่านหนึ่งนะคะอ่ะความสัมพันธ์ ความรักความสัมพันธ์ของคน เกิดในวันเสาร์นะคะ เกิดวันเสาร์ในเดือนพฤศจิกายนค่ะ energy ของไพ่จะเป็นอย่างไรนะคะ เรามาให้ไพ่เล่าเรื่องกันนะคะ5ใบนะคะมาดามจะเปิดแบบ5ใบแล้วก็จะมีคำแนะนำออกมา แล้วก็มีไพ่ขยายมีคำแนะนำแล้วก็บทสรุปนะคะอ่ะ energy ของคนที่เกิด วันเสาร์ในเดือน พฤศจิกายนเป็นอย่างไรคะดวงความรักของคุณนะคะ เปิดมาก็เป็น Seven of Wands ความสัมพันธ์นะคะต้องใช้ แรง อย่างหนักนะคะ <laughs> โอเคนะคะ ต้องใช้ความพยายามนั่นเองนะคะ ใช้ความพยายามเสร็จแล้วก็มีThe Hierophant ออกมานะคะ ต้องพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์กันเลยหรือเปล่าเรา เสร็จแล้วก็ตามด้วย8เหรียญนะคะ7เหรียญ8เหรียญออกมาตามด้วย8ถ้วย โอ้โหทำไมมันยากเย็นนักนะคะ โอเคก็ยังดีนะคะอันที่ยังมี King of Cups แบบนี้นะคะ โอเค คุณเป็นนักรักผู้ยิ่งใหญ่นะคะ ไม่ว่าเจ้าชะตาที่เกิดในวันเสาร์นะคะ เดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ คุณจะเป็นท่านสุภาพบุรุษหรือสุภาพสตรีนะคะ คุณบูชาความรักอย่างล้นเหลือเลยนะคะ คุณนะคะสนใจแต่เรื่อง ฉันรักมากฉันชอบมากคนนี้มันถูกใจฉันจริงๆนะคะ ถ้าเช่นนั้นนะคะ เราต้องพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์กันหรือเปล่าเดี๋ยวเรามาเปิดไพ่ขยายกันเลยนะคะเพราะว่าเจ้าชะตาเนี่ยเป็น King of Cups แบบนี้แปลว่าคุณเป็นนักรักผู้ยิ่งใหญ่จริงๆค่ะคุณไปหลงรักใครหรือเปล่าคะมีทั้ง8เหรียญ8ถ้วยแบบนี้นะคะความรักของคุณนะคะมันหนักแน่นและคุณนะคะรักอยู่คนคนนี้มันเป็นอย่างไรคะเดี๋ยวเรามาขยายดูนะคะว่าเป็น energy ของคนมีแฟนมีคู่แล้วหรือว่าเป็นคู่รักหวานแหววหรือว่าเป็นความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนหรือว่าเป็นคนมีคู่แต่งงานแล้วเรามาดูกันเลยค่ะ เป็น The Death ออกมาเลยนะคะ The Death และ2ดาบว้าวต้องมีการชิงรักหักสวาทต้องมีการแยกทางแยกคู่กันหรือเปล่าเอา The Magician ออกมาอีกนะจ๊ะ2ดาบก็มา ต้องอยู่ในระหว่างที่เลือกเอาเลือกไม่ถูกอีกนะคะก้าวไม้เท้าก้มหน้าดีกว่ากูไม่รู้จะทำไงดีปวดหัวเลยนะคะ รักพี่เสียดายน้องหรือเปล่าคะคุณขาไม่ว่าเจ้าชะตาจะเป็นท่านสุภาพบุรุษหรือสุภาพสตรีนะคะไปปรับใช้เอาเองนะคะ10ถ้วยออกมาเลยโอเคเป็น energy ที่เหมือนกับว่าคุณเนี่ย มีแฟน2คนมี choice 2 choice ให้เลือกนะคะคุณต้องจบอย่างคนใดคนหนึ่งกับสิ่งใดสิ่งหนึ่งนะคะถ้าเป็น เรื่องของ การงานการเงินแต่นี่เราดูเรื่องของความรักเพราะฉะนั้นมีคนสองคนมี choice สอง choice ให้คุณเลือกนะคะคุณเจ้าชะตาขา The Death ออกมาแบบนี้นะคะความสัมพันธ์ที่หนักหน่วงนะคะความที่คุณหลงรักอยู่คนนี้คนเดียวหรือว่าสลับกันได้นะคะหรือว่าเขาหลงรักคุณนะคะ คราวนี้มันจะต้องเนี่ย มันต้องเลือกแล้วล่ะค่ะในเมื่อรักพี่เสียดายน้องนะคะก็ลองชั่งใจดูนะคะมันสองทางให้เลือกแบบนี้จะทำยังไงดีเนาะฉันเป็น The Magician ดีกว่านะคะเพราะฉะนั้นนะคะชั่งน้ำหนักเอาวัดน้ำหนักเอาคนนึงทำให้ฉันปวดหัวหนักเหลือเกินนะคะขี้หึงขี้โมโหขี้โกรธขี้งอนแต่ฉันก็รักเขาเหลือเกินนะคะอีกคนนึงนะคะมันเป็นลักษณะของTen of Cups แบบนี้เหมือนกับมีคู่เอ๊ะคุณไปแอบมีกิ๊กหรือเปล่าคะหรือว่าคู่ของคุณไปแอบมีกิ๊ก มีมือที่สองเข้ามาหรือเปล่ามือที่สามเข้ามาหรือเปล่าเดี๋ยวเราดูกันนะคะก็คำแนะนำจากไพ่เลยนะคะว้าวเริ่มเข้มข้นนะคะคนที่เกิดวันเสาร์ในเดือนพฤศจิกายนเอามี1เหรียญอีกอ้าวรักแท้ตายสงสัยจะเลือกคนที่มาก่อนหรือเปล่า เดี๋ยวเราดูกัน6ดาบนั่นนะคะคุณเลือกแล้วนะคะคุณเลือกแล้วนะคะคุณต้องปล่อยวางนะคะคุณเลือกได้แล้วค่ะ เป็นราชินี ถือเหรียญนะคะเป็น6ดาบนะคะปล่อยวางได้แล้วค่ะเลือกได้นะคะแล้วก็เป็นคิงนะคะ คุณต้องเลือกคนที่สำคัญที่สุดนะคะอย่าลืมว่านะคะถูกต้องมาก่อนถูกใจนะคะคุณมีไพ่ของครอบครัวแบบนี้เพราะฉะนั้นนะคะคุณ ถูกต้องมาก่อนถูกใจนะคะคนหนึ่งอาจจะเป็นคนที่ เขาเรียกอะไรคะมีสัมพันธ์กันแล้วก็คือคนที่มาก่อนนั่นเองนะคะไม่แน่ใจว่าเป็นไพ่ของครอบครัวหรือไม่เดี๋ยวเรามาขยายดูนิดนึงที่ว่ามันนี่คือไพ่คำแนะนำแล้วนะคะเป็นครอบครัวไหมคะเนี่ย เดี๋ยวนะคะมาดามดูไพ่อันนี้นะคะ อ่ะ เป็นครอบครัวไหมคะ หึงหวงหนักเหลือเกินนะคะเป็นลักษณะของคู่รักก็ได้นะคะเป็นของครอบครัวก็ได้เป็นคนมีคู่แล้วก็ได้เพราะฉะนั้นคุณต้องเลือกตัวเมนนะคะคุณเลือกคนที่มาก่อนนะคะจะมาก่อนมาหลังนี่มันไม่สำคัญอยู่ที่ว่า คนไหนมีความสัมพันธ์กับชีวิตคุณมากที่สุดมีความสัมพันธ์และมีความสำคัญกับชีวิตของคุณมากที่สุดนะคะเป็นคิงถือเหรียญเป็นขอประทานโทษคิงทั้งคู่เลยนะคะคิงถือเหรียญแล้วก็คิงถือดาบคิงถือแม่หมอนะคะขออภัยค่ะมันดึกแล้วแม่หมอทำคลิปตอนดึกนะคะ เป็นคิงถือเหรียญคิงถือไม้เท้านะคะธาตุดินธาตุไฟออกมาหมดเลยนะคะอ้าว ในเมื่อออกมาเป็นคิงทั้งคู่แบบนี้ต่างคนต่างไม่ยอมนะคะคุณไป รู้เหมือนดูเหมือนกับว่าคนของคุณนี่เขาจะรู้เรื่องที่เกิดขึ้นนะคะเรื่องมือที่สามที่มันเกิดขึ้นจะมือที่สองหรือมือที่สามก็ช่างคุณต้องเลือกเวลาต้องเลือกแล้วนะคะถึงเวลาที่จะต้องเลือกแล้วอย่าปล่อยให้เวลามันเนิ่นนานไปนะคะไม่เช่นนั้นนะคะคุณขา คู่ของคุณคนที่คุณ คิดว่าเขาเป็นบ้านใหญ่เป็นที่หนึ่งมาก่อนอาจจะเป็นคนแต่งงานมีครอบครัวแล้วก็ได้นะคะเพราะมันมี10ถ้วยแบบนี้นะคะหรือคุณเป็นคู่รักที่กำลังจะเข้าพิธีแต่งงานก็เป็นไปได้แล้วคุณน่ะไปแอบมีกิ๊กหรือเขา มีกิ๊กเนี่ยค่ะไปสลับใช้กันเองนะคะเพราะว่าเป็นดวงโดยรวมนะคะแม่หมอไม่ได้พูดถึงใครท่านใดท่านหนึ่งเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะไปลองดูนะคะถ้าคุณกลัวคู่ของคุณจะจับได้เนี่ยนะคะ คุณต้องเลือก นะคะ คุณต้องเลือกค่ะคุณขา เห็นไหมคะความสัมพันธ์มันเหนียวแน่นมานานแบบนี้นะคะเลือกเอาไว้หนึ่งเลือกเอาไว้หนึ่งเท่านั้นคนที่ใช่อย่าลืมว่าถูกต้องมาก่อนถูกใจนะคะเพราะฉะนั้นปล่อยวางให้ได้นะคะ ถามตัวเองนั่นแหละค่ะว่าจะทำยังไงนะคะคุณรู้ดีค่ะว่าอะไรถูกต้องอะไรไม่สมควรอะไรที่มันคู่ควรกับคุณเห็นไหมคะ ปล่อยวางให้มากที่สุดนะคะหลับตานั่งนิ่งนิ่งหลับตานั่งนิ่งนิ่งนะคะ อ้าว หลับตานั่งนิ่งๆแล้วถามตัวเองอยู่กับตัวเองดูนะคะว่าสิ่งที่คุณทำลงไปเนี่ยเรื่องมันเกิดมาระยะหนึ่งแล้วเนี่ยคุณจะจัดการกับมันได้อย่างไรโดยการหลับตานะคะแล้วก็ถาม จิต ใต้สำนึกถาม สัญชาตญาณของคุณนะคะว่า สิ่งที่เราทำอยู่สิ่งที่เราเผชิญอยู่เนี่ยมันถูกต้องไหมจะทำให้ผู้หญิงสองคนหรือจะทำให้ผู้ชายสองคนเกิดปัญหาเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณลองคิดดูนะคะคุณเป็นเพศที่สามก็ได้นะเนี่ยเพราะมันเป็นคิงออกมาทั้ง สองคนเลยนะคะเป็นคิงถือคนหนึ่งถือเหรียญคนหนึ่งถือไม้เท้านะคะอาจจะเป็นคนธาตุดินหรือคนธาตุไฟนะคะและคุณทั้งคู่เนี่ยนะคะฤทธิ์แรงทั้งคู่นะคะดูรู้สึกว่าเจ้าชะตาเนี่ยจะเป็นคนธาตุดินนะคะ พฤษภกันมังกรนะคะเป็นคนธาตุดินมีสิทธิ์สูงมากเลยนะคะแล้วก็เจ้าชะตาหรือว่าคู่ของคุณเป็นเจ้าชะตาแบบนี้นะคะเพราะว่า The Hierophant ก็เป็นธาตุ เป็นราศีพฤษภด้วยเช่นกันนะคะเสร็จแล้วเนี่ยนะคะไพ่เหรียญทั้งหมดนี่นะคะเนี่ยเป็นไพ่ธาตุดินค่ะคู่ของคุณหรือตัวของคุณไปสลับใช้กันเองนะคะขอ บทสรุปให้เลยนะคะบทสรุปเป็นอย่างไรเอ่ยสามถ้วยนะคะเลิกได้ปล่อยวางได้นะคะเลือกได้ เลิกได้ เลือกได้ ปล่อยวางได้ ปล่อยวางได้ด้วยหกไม้เท้าหกดาบแบบนี้นะคะ ปลดปล่อยตัวเองนะคะปลดปล่อยปัญหานะคะ เสร็จแล้วมันก็ปล่อยวางได้สามถ้วยออกมาแบบนี้เฉลิมฉลองทันทีแปลว่าคุณเลือกถูกนะคะ คำแนะนำเห็นไหมคะถ้าคุณเลือกถูกปั๊บออกมาเป็น The Sun คุณขา เอาให้ถูกนะคะคุณขาผู้หญิงสองคนหรือผู้ชายสองคนนะคะ คุณใช้หัวคุณเป็นคนฉลาดเพราะฉะนั้นเนี่ยคิดให้ดีคิดให้ดีว่าสิ่งใดมันถูกต้องนะคะเอาเป็นว่าคนไหนที่คุณอยู่ด้วยแล้วคนอบอุ่นคุณอบอุ่นนะคะคุณอยู่ด้วยแล้วคุณอบอุ่นคนไหนให้พลังงาน energy บวกกับคุณนะคะอย่าไปเอาคนที่ว่าโอ้ยฉันรักเขาเหลือเกินเขาก็รักฉันมากเหลือเกินฉันตัดเขาไม่ได้ฉันเลิกเขาไม่ได้คุณต้องดูซิว่าคนคนไหนที่ อยู่กับคุณแล้วมีความอบอุ่นนะคะมีทุกสิ่งทุกอย่างให้กับเราทุกสิ่งทุกอย่างในที่นี้ไม่ได้หมายถึงเรื่องแก้วแหวนเงินทองอย่างเดียวนะคะช่วยกันทำมาหารับประทานหรือเปล่า เห็นไหมคะช่วยกันบ่มเพาะความรักของเราหรือเปล่า นะคะ ช่วยกันมีอนาคตช่วยทำให้อนาคตเป็นจริงหรือเปล่ามี10ถ้วยเห็นไหมคะเพราะฉะนั้นนะคะเลือกให้ถูก แต่ว่ามาดามว่านะคะคนวันเสาร์นะคะคนที่เกิดวันเสาร์ในเดือนพฤศจิกายนคุณเป็นคนที่ฉลาดหลักแหลมเพราะฉะนั้นคุณเลือกถูกค่ะคุณเป็น The Magician แบบเนี้ย คุณเอา เขาเรียกอะไรนะคะเอาความรู้สึกเอาสัญชาตญาณของคุณวัดดูได้เลยว่าคนไหนดีที่สุดนะคะเจ้าชะตาเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็ได้นะคะ The Sun ออกมา confirm แบบนี้นะคะมาดามยินดีค่ะเดี๋ยวจะถาม Oracle ให้นะคะ Oracle card ว่าอย่างไรคะความรักของคนใน วันเสาร์คนที่เกิดวันเสาร์ใน คลิปนี้นะคะในไพ่ชุดนี้นะคะมันเป็น energy ของคนที่รักบูชาความรักมากๆเลยอาจเป็นไปได้คู่รักนะคะหรือเป็นแฟนกันที่จะเริ่มสร้างอนาคตด้วยกันหรือจะเป็นครอบครัวก็ได้เป็นครอบครัวและคุณจะมี energy ของ นะคะ มันยังคุณยังไม่ได้หักหลังแฟนคุณนะแฟนคุณยังไม่หักหลังคุณแม่หมอพูดให้กลับไปกลับมาแบบนี้เพราะว่าไปแบบใช้เอาได้นะคะไม่รู้ว่าใครเป็นใคร ใครถูกกระทำใครเป็นผู้กระทำนะคะเพราะฉะนั้นนะคะไพ่ Oracle ว่าอย่างไรคะ Romantic feeling เห็นไหมคะคุณขา Your feeling are real and worth Exploring เห็นไหมคะ ปล่อยให้ความโรแมนติกนั้นถ้าคุณเลือกถูกทางแม่หมอคิดว่าคุณเป็นคนฉลาดเลือกถูกคนแน่นอนนะคะเพราะ นี่เห็นนะ The Magician ถามดูเลยถามตัวเองแล้วเลือกให้ถูกนะคะแล้วคุณจะไม่มีพลังงานของการหักหลังเกิดขึ้นจะไม่มีใครเสียใจถ้าคุณตัดไฟตั้งแต่ต้นลมตอนนี้นะคะคนหนึ่งอาจจะต้องเจ็บตัวหรือคุณนั่นแหละเจ็บตัวนะคะเจ็บใจเจ็บตัวในที่นี้ไม่ได้เป็นบาดแผลอาจจะเขาเรียกว่าอะไรคะเจ็บลึกๆเลยค่ะแล้วเอาให้มันจบทีเดียวเลยเจ็บลึกๆเสร็จแล้วจบทีเดียวจะดีกว่าให้มันเป็นแผลเรื้อรังนะคะแล้วทำให้ ครอบครัวเนี่ยบาดหมางนะคะเป็นเขาเรียกอะไรคะเกิดการไม่ไว้ใจกันแล้วคุณจะไปต่อได้อย่างไรนะคะถ้าอยากมีอนาคตที่สดใสแบบนี้นะคะ จะได้ไม่ต้องแขวนตัวเองจะได้ไม่ต้องคิดเยอะเลือกเอาไว้หนึ่งคนนะคะคนที่เกิดในวัน เสาร์นะคะคุณขาอย่าทำอย่างนั้นกับคนที่เขารักคุณมากหรือคุณรักเขามากอย่าทำแบบนั้นนะคะเรามาสร้างความรักที่ดีต่อกันสร้างความซื่อสัตย์นะคะให้กับแฟนของเราให้กับคู่ของเราให้กับครอบครัวของเราให้สามีให้ภรรยาของเราจะดีกว่านะคะคุณขามีหลายบ้านไม่ดีหรอกปวดหัวนะคะโอเคนะคะ มาดามฝากไว้นะคะคุณขาให้เป็นข้อคิดที่ดีเลยไม่ว่าจะเป็น energy ของใครอย่า โปรดอย่าลืมว่าอันนี้เป็นไพ่พลังงานโดยรวมแม่หมออ่านตามหน้าไพ่ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะไม่ได้เอาดวงของท่านใดท่านหนึ่ง มาเปรียบเทียบ เปรียบเปรยนะคะเพราะฉะนั้นนะคะได้ The Sun แบบนี้นะคะ นะได้ The Sun เป็น The Magician คุณขาเลือกให้ดีเลือกให้ถูกนะคะ ตามนั้นเลยนะคะโอเค สำหรับคนที่เกิด วันเสาร์นะคะในเดือนพฤศจิกายนนะคะ แม่หมออ่านพลังงาน Energy ไพ่ความรักให้ประมาณนี้นะหลากหลายมากนะคะคนที่เกิดในวันเสาร์นะคะดูแล้วเนี่ยคุณนะคะ เป็น มีความรักผูกพันกันมากๆเพราะฉะนั้นเลือกเอาหนึ่งพอนะคะอย่าเป็นสองนะคะเดี๋ยวมันจะปวดหัวคุณค่ะเดี๋ยวเป็นประเด็นโอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะแม่หมอนะคะหรือมาดามแองเจิลนะคะฝากไว้เท่านี้นะคะคนที่เกิด วันเสาร์ในเดือนพฤศจิกายน 2564 นะคะเป็นดวงรายเดือนนะคะความรักค่ะขอบคุณมากนะคะอย่าลืม ชอบใช่นะคะ ไลค์แชร์ Subscribe ให้มาดามนะคะเป็นค่าครูนะคะจะได้ทำคลิปดีๆออกมาให้คุณชมกันแบบนี้นะคะอย่าลืมว่าใช้วิจารณญาณในการรับฟังค่ะสำหรับวันนี้นะคะบายขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ